ทำโปรแกรม Ulthera ไปแล้วหน้าบวมแบบนี้เรียกปกติไหม อาการบวมถือเป็นเรื่องปกติ แต่ก็จะขึ้นอยู่กับสภาพผิวของคนไข้ด้วย คนที่มีลักษณะผิวค่อนข้างบาง แบบนี้ก็จะเกิดอาการบวมได้ค่อนข้างง่ายค่ะสำหรับโปรแกรม Ulthera เนี่ยตัวเครื่องเขาก็จะปล่อยคลื่นเสียงอัลตราซาวด์ที่มีความถี่สูง เมื่อพลังงานนี้ลงไปที่ชั้นผิวก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนค่ะ โดยพลังงานความร้อนเนี้ยเขาจะถูกยิงเข้าไปในชั้น SMAS ซึ่งเป็นชั้นเดียวกับที่มีการผ่าตัดยกกระชับใบหน้าค่ะ และเมื่อพลังงานนี้ถูกยิงเข้าไปเขาก็จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเลยทำให้เกิดอาการบวมหรือว่าระบมขึ้นมาได้ค่ะเราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวพลังงานนี้ถูกยิงเข้าไปถึงชั้น SMAS แล้วก็เพราะว่าตัวโปรแกรม Ulthera เนี่ยเขามีหน้าจออัลตราซาวด์ที่สามารถเห็นชั้นผิวได้เลยค่ะ และหน้าจอนี้เขาก็จะแสดงผลแบบเรียลไทม์ซึ่งสามารถทำให้เราเห็นได้ว่าตัวพลังงานเนี่ยเขาลงไปถึงชั้นไหนบ้างแล้ว เทคโนโลยีนี้เรียกว่า Focus Ultrasound ค่ะ โดยปกติอาการบวมเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณที่ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ โดยคนไข้อาจจะรู้สึกเจ็บๆหรือตึงๆในบริเวณที่ทำค่ะ หรือถ้าใครรู้สึกเจ็บมากๆ ก็สามารถประคบเย็น หรืออาจจะลองหาอาหารที่มีคุณสมบัติช่วยลดบวมได้ อย่างเช่นน้ำมะพร้าว น้ำใบบัวบก หรือน้ำฟักทองได้เลยค่ะ ในส่วนของผลลัพธ์ก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจน เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าใบหน้าเราเนี่ยดูแน่นยกกระชับขึ้น จะเห็นผลชัดเจนที่ประมาณช่วง สองถึงสาม เดือนค่ะ และผลลัพธ์เนี่ยก็จะอยู่กับเราไป หนึ่ง ปีเลยค่ะสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องโปรแกรม Ulthera ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปหรือทัก inbox มาหาหมอได้หมอตอบเองค่ะ หรือเข้าไปกดดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์หน้า bio ได้เลยค่ะ